มาแล้วนะครับ บอร์ด แจ้งเตือนอุณหภูมิ ความชื้นและอุณหภูมิผ่านไลน์นะครับ สามารถตั้งค่า Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะครับ ตัวที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้ไฟสีเขียวก็จะไม่ติดส่วนตัวที่ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi สีเขียวก็จะติดนะครับ อุณหภูมิก็จะอ่านมานะครับ ส่วนตัวนี้ผมเป่าความชื้นมานะครับ ความชื้นมันเลยยังจะขึ้นอยู่นะครับ สามารถตั้งค่า Wi-Fi ตั้งค่า Line Token ได้นะครับ รองรับ Line Token นะครับ แล้วก็ตั้งค่าว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อ อุณหภูมิและความชื้นเท่าไหร่ได้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ มีคลิปพร้อมสอนการใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ